เธอบอกว่าเธอจะไปเธอจะไปกับเขา เธอบอกว่าเธอจะไปพร้อมกับรถคันเก่า
คือบอกว่าถ้ากูออกก่อนอ่ะ เอาของให้หน่อยนะเลข301
เธอบอกว่าฉันต้องมีฉันต้องมีอย่างเขา
ไอ้มิวเขียนชื่อให้ยัง มีชื่อในกลุ่มปะ ได้เขียนชื่อ
ปิดเสียงไงอ่ะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เออ เธอบอกว่าเธอจะไปเธอจะไปกับเขา สวัสดีครับ เฮ้ย คือตอนนี้เพื่อนไป present งานครับผม เราแป๊บนึง บ๊ายบาย
บายบายเจอกัน
เฮ้ยโทษเราเจอกันกับคอ Fashion Week
เออบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายบ๊ายบายนางแบบนางแบบนางแบบ Vogue นะครับนางแบบ Vogue ไลฟ์ไลฟ์
เสียลิขสิทธิ์เปล่า ใครจะมา PK กูถามจริงใครจะมา PK
มาช่องนี้ครับมาช่องนี้มาช่องนี้ มาช่องนี้มาช่องนี้มาช่องนี้
มีคนส่งด้วยเหรอ
ของใครอะของกูปะ ไอ้เหี้ยเขาส่งของพี่แฟม เธอบอกว่าเธอจะไปเธอจะไปกับเขา เธอบอกว่าเธอจะไปพร้อมกับรถคันเก่า สู้ครับสู้สู้แล้วสู้แล้ว ว่าไงเพื่อน แบบไม่มีอะไรครูมายัง เอามึงไลฟ์เครื่องนั้นไป ไลฟ์เครื่องนี้
ดันครับดันครับดันต่อไปดันต่อไปดันต่อไปครับ
มึงหลายเหตุการณ์จังวะ อันนั้นก็ลีดครับ มึงแล้วเขาจะได้ยินกูปะวะ
ของมึงมีไปยัง มีไปยัง
คือตอนนี้พี่แฟมไป present งานนะครับ
อยู่รอกูรอเหรอ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซอย
คนดูเท่ากัน
เขาแยกจิตดูสองเครื่องเหรอ
คือเสียงมันสะท้อนไหมช่วยบอกหน่อย
เจ้าของโทรศัพท์ไม่อยู่นะครับตอนนี้เจ้าของโทรศัพท์กำลัง present งานอยู่นะครับ
สู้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 ผมอยากชนะผมขอ PK ชนะสักรอบนึงได้ไหม
มาครับมาตามที่ช่องนี้นะครับผมเนาะกดไปเลยกดไปเลยส่งของขวัญกันมาครับส่งของขวัญกันมาครับ
มาช่องนี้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 มาอีกช่องหนึ่งครับมาช่องวอลแบงค์ครับ
ส่งของขวัญครับส่งของขวัญส่งของขวัญส่งของขวัญครับส่งของขวัญมาเลย
จะบอกว่าเธอจะไปเธอจะไปกับเขา เธอบอกว่าเธอจะไปเพราะกับรักครั้งเก่า จะบอกว่าฉันต้องหนีฉันต้องหนีกับเขา บอกอุ้ย
ว้าว ฝั่งนู้นมีคนส่งโดนัทแล้วนะครับฝั่งนู้นมีคนส่งโดนัทแล้วนะฝั่งนี้ยอมหรือเปล่ายอมได้ยังไงเนาะยอมได้ยังไง
เรา มันคือของกูหรือของมึง
ของมึงดิ
จริงเหรอเฮ้ยขอบคุณมากครับน่ารักที่สุดเลย
ฝั่ง ไม่ฝั่งมึงขึ้นไงอันนี้ของ
มาครับขอเพลงมาได้ครับตอนนี้อารมณ์ศิลปินกำลังมา เอาเพลงอะไรดีเพลงอะไร
ไม่รู้ อันนี้ผมไม่ได้เป็นเจ้าของช่องนะครับผมอันนี้คือรับช่วงต่อจากเจ้าของช่องนะเจ้าของช่องกำลังไป present งานอยู่นะครับ
อยู่ว่า
ซ้อมต้องว่างตลอด แต่ตัง
แล้วคือไลฟ์สดแข่งกัน
ในวันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ
แต่กูในกล้องอีแบงค์ใสกว่า
ว่าเธอนั้นมีค่ามากมายมากกว่าสิ่งใด
เชิญไปทอดกันได้เลย
กูเล่น PYC 7
You are my everything
เอามึงว่า
เธอยังรอเธอ เสมอไป กลับมาหาฉันได้ไหม ให้รักเรา
เออตามสบาย
เหมือนเดิม นี่40แล้วสู้เขาหน่อย ฝั่งนี้สู้เขาหน่อย คือจากช่องนี้มาติดตามช่องผมได้นะครับวอลแบงนะครับผม
ตามช่องผมได้นะครับวอลแบงนะครับผม
สีนักคลินทร์วิโรจน์หรือเปล่า
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับไม่มีใครคุยกับผมเลยช่องนี้อ่ะผมเสียใจ
แต่ยอมได้หรือเปล่ายอมได้ที่ไหนนะครับยอมได้ที่ไหนนะWe can win นะทุกคนนะ we can win นะ you can do this นะครับ you can support นะ support sending
มีมึงมาดูเหรอ
นะ
มึงมาดูไลฟ์เหรอ
เขาพูดอะไรไม่รู้
เขาบอกว่า안녕하세요
ใช่เหรอ
ใช่ 감사합니다 เขาตอบเขาพูดว่า안녕하세요เราต้องตอบไปว่า 안녕하세요 too สวัสดีครับ คือสามารถชวนผมคุยแทนพี่แฟมได้ครับ น่ารัก จริง
Thank you ขอบคุณครับ
คุณก็น่ารักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องมาช่องนี้
YouTube นะ YouTube นะ
คุณต้องมาช่องวอลแบงค์นี่
YouTube นะครับ YouTube นะครับ
คือมันจะหมดแล้วนะอีก20 วิ
Yeah, you so cute นะ You can support me นะครับ Can support me นะครับ
คือผมอยาก ร้องเพลงมากแต่ว่าร้องเพลงอะไรดี
Can support me and can support owner of this account นะ
มึงพวกมึงเก็บฝาให้กูด้วยนะ อันนี้ขวดน้ำใครกูอยากได้ฝา
7 6 5 4 3 2 1
เฮ้ย ดีใจอ่ะ กูวินอ่ะ ดีใจอ่ะ
นะครับผมแสดงความยินดีให้กับเพื่อนด้วยนะครับผม
มึงออกแนว VJ กันไปว่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณครับ กลับมาหาฉันได้ไหม ให้รักเรายังเหมือนเดิม
อยากรู้ว่าจะแข่งกันไปถึงไหนนะครับ มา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  Let's try again นะครับผม
มา
Let's try again นะครับผมเนาะ
ส่งของส่งของพีเจ มาส่งของตรงนี้
Because last time นะ we lose นะ This time we win win นะครับทุกคน
สวัสดีครับผม
So let's help each other นะ You can support me by sending our gift นะครับ
พี่แฟม present นานยัง ให้ present ข้างหน้า คือตอนนี้นะครับยังเริ่มต้นที่ศูนย์กันอยู่นะครับ ยังเริ่มต้นที่ศูนย์เปิด ประมูลนะครับเปิด
Who will be the first one นะครับ
ประมูล
Who will be the first one นะครับ
แก PK กันเหรอ
รีเบรกเคกัน
Who will be the first one นะครับผมเนาะ You can support me นะ sending
คือสามารถส่งของเป็นรางวัลให้ผมได้นะคืออยากรู้เขาได้ยินเสียงว่าวะ
ไม่รู้ ส่งของได้นะครับส่งของได้นะ
ได้ยินเสียงผมไหมครับตอบหน่อย
Can you hear me, you guys? Can you hear me? If you hear me, you can comment นะ
ต่างชาติเยอะเหรอ
ไม่รู้เห็นคนไม่มีต่างชาติกันเลยพูดต่างชาติ โอเค Who will be the first one นะ หมดแล้ว Who will be the first one that sending our gift นะครับ
งั้น
ส่งมาได้นะ
โนเอ้ยไม่ใช่มันชื่ออะไรวะมารีน
ตอนนี้กำลัง PK อยู่นะ We are PK นะ
มีขนมไหม มีลูกอมไหม
So sending gift ได้นะครับ You can support me นะ support me นะครับ
เอ้ยดีใจอ่ะได้ขนมจาก BNK แต่ถ้าเกิดได้ของจาก BNK ต้องตอบว่าอะไร เฮ้ เอา48ปัญญาอุ้ยตั้งอยู่
น่าจะยาก
มึงไม่มีใครส่งของขวัญเลยอ่ะ
Yeah, no one sending gift นะ
ไปส่งของขวัญให้หน่อย เลื่อนลงเลื่อนลง
If you love it you like นะ โอเคไหม If you love if you like you can sending นะ
ภาวนาให้ ใจที่
you can sending some gift นะครับ
เจ็บต้องเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรง
อ้าว ทำไมทุกคนเขาทำอะไรหมดเลยอ่ะ
ฝืนลุกยืนให้ไหว
เราทำผิดปะ
คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้น
ว้าว thank you นะครับ
ไม่ทำให้ช้ำถึงตาย
thank you นะครับ
ยังไงต้องรักให้
thank you thank you สู้ต่อไปครับสู้ต่อไปสู้ต่อไปเนาะ
ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้าย เป็นต้องไม่โดนทำร้าย แค่วันนี้หัวใจสลาย ฉันยังไงฉันยังต้องอยู่ รัก
ยอมได้ที่ไหนแล้วยอมได้ที่ไหนล่ะ
รัก ก็แค่เจ็บปวดแต่ปวด ไม่มีค่า หากมันทำลายชีวิตไม่ได้
กูวาดภาพเป็นแต่กูระบายสีไม่เป็น โอ้ยหิวจังเลย
เสียงเพราะจังเลยขอบคุณครับคือเสียงผมนี่สามารถแบบไปออดิชั่นที่ไหนได้บ้างไหม อาจจะยัง
ช็อกโกแลตของอะไรนะน่าจะของดีเดียว
มึงเก็บฝากูด้วยนะกูขอฝานะ
ถ้าชอบทรงหล่อบาดใจนะครับผมไปช่องนู้นได้นะครับ
เลย
แล้วถ้าเกิดชอบแบบว่าไทยเขาเรียกว่าอะไรหน้าไทยเขาเรียกว่าอะไรวะหล่อเข้มคมหล่อคมไทยนี่ก็เป็นอาจจะยัง
อาจจะยังนะ ทรงเอที่เธอฝันนะครับผมเป็นฉันได้หรือเปล่านะ <laughs> พูดออกไลฟ์ด้วยนะเออ และที่ช่องพี่แฟมด้วยนะ ไม่ได้ช่องกูเองด้วยนะช่องพี่แฟมด้วยนะ
ชนินมีคนอยากคุยด้วย
ไอ้ห้องกิน
อาจจะยัง
โอ๊ยมึงไม่ค่อยเย็นอ่ะ
ลองกินปะ ไอ้ห้อง
ใช่ช็อกโกแลตที่แบบรสชาติเป็นมิตรป่ะ มันเป็นช็อกโกแลตติดฟันอ่ะ หยีดิ
กูจะทำอะไรวะกูลืม
ไอ้ห้อง
หยี
มันต้องติดใช่ไหม
Now พี่แฟม is coming back นะทุกคนแล้วนะพี่แฟม is coming back นะครับจะมาเจอกับเจ้าของช่องกันแล้วเนาะนี
อ้าว่คือ PK กันอยู่
เจ้าของช่องอยู่นี่นะครับ
PK กันอยู่
ทำไมอยู่
นะครับ
ไลฟ์สดปะ
มีอะไรกดไลฟ์สด
อ่ะยังไม่ได้ปิดอีกเหรอ
ยังไม่ปิด PK ไปสองรอบนี้รอบที่สอง กูคิดว่าอร่อยสวัสดีครับทุกคนมานี่คือเจ้าของช่องนะครับนี่เจ้าของช่อง
สวัสดีครับ
นี่ แบมดีๆเนี่ยออก
ปิดไลฟ์ไหม
ไม่ปิดอย่าพึ่ง26 วิ
อ่ะ
มีรุ่นน้องที่คณะกูเล่นได้ล้านหนึ่ง
เล่นยวนอ่ะเป็นล้านเลยพี่
เล่นได้ล้านหนึ่งมึงเล่นได้ไง
คนไม่ดูหรอกเวลาเนี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิด
โอเค
น้องมึงไม่
PK ไปแล้วรอบหนึ่งเหรอ
แล้วรอบหนึ่ง
เป็นไงใครแพ้
ยังไงยังไงยังไงเฮ้ยฝั่งมึงก็อย่ายอมดิ
ยอมแล้ว บ๊ายบาย
ไม่พี่กด PK อีกรอบนึงเหรอ
ไม่ได้โกรธ
มันอีกรอบนึง